สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการฟันธงกับผมจอมเพชรประดับนะครับรูปแบบและวิธีการต่อสู้ของกลุ่มขบวนการแบ่งแยกดินแดนในจังหวัดชายแดนภาคใต้นั้นก็มีหลายรูปแบบหลายวิธีการเหมือนกันนะครับแต่ว่ารูปแบบและวิธีการที่จะเรียกว่าได้ผลที่สุดนั่นก็คือการนำเอาหลักของความคิดหรือความเชื่อในทางศาสนามาใช้ในยุทธวิธีของการต่อสู้นะครับเช่นการข่มขู่หรือการปล่อยข่าวลือเรื่องของการที่จะไม่ให้ประชาชนในจังหวัดชายแดนภาคใต้นั้นทำงานกันในวันศุกร์นะครับซึ่งในช่วง 2-3 อาทิตย์ที่ผ่านมาเราก็จะเห็นว่ามีผลกระทบอย่างมากในการทำมาหากินของพี่น้องประชาชนนะครับซึ่งถ้าหากว่าเกิดเหตุการณ์ในลักษณะนี้ขึ้นแล้วทางรัฐบาลเองจะมียุทธวิธีในการที่จะตอบโต้หรือว่าจะแก้ปัญหานี้อย่างไรนะครับสุดท้ายแล้วการข่มขู่ให้มีการหยุดงานวันศุกร์จะสามารถหยุดยั้งได้หรือไม่นี่คือประเด็นที่เราจะร่วมกันฟันธงในคืนนี้นะครับเดี๋ยวพักกันสักครู่ช่วงหน้าจะมาพูดคุยกับแขกรับเชิญเพื่อที่จะวิเคราะห์กันถึงเรื่องนี้ครับ ประเด็นที่เราพูดคุยกันในคืนนี้นะครับก็คือเรื่องของการแก้ปัญหาในจังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับการขู่หรือว่าการปล่อยข่าวลือเรื่องของการหยุดทำงานในวันศุกร์ใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้ที่ผ่านมา 2-3 สัปดาห์นั้นก็ส่งผลกระทบไม่น้อยเหมือนกันนะครับจะหยุดยั้งข่าวลือในลักษณะนี้ได้อย่างไรนะครับแขกรับเชิญที่จะร่วมพูดคุยในคืนนี้นะครับท่านก็คือท่านอิหม่ามวินัยสมอุ่นนะครับอิหม่ามมัสยิดกามาลุนอิสลามที่มีนบุรีกรุงเทพอาจารย์ครับสวัสดีครับขอบคุณมากที่ร่วมรายการนะครับเช่นเคยครับท่านผู้ชมสามารถที่จะโทรศัพท์เข้ามาเพื่อที่จะแสดงความเห็นในการแก้ปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับท่านคิดว่ารัฐบาลจะทำอย่างไรกับคำกล่าวหรือว่าคำขู่ในลักษณะที่เป็นมาอย่างนี้นะครับรวมทั้งถึงแม้ว่าเรื่องนี้จะเป็นเรื่องของความต้องการของประชาชนในพื้นที่ใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้ในการที่จะหยุดทำงานหรือว่าหยุดภารกิจในการทำงานเพื่อที่จะประกอบศาสนกิจในช่วงวันศุกร์ก็ตามนะครับแต่ว่าในประเด็นที่เกิดขึ้นนั้นเมื่อมีการนำเอามาต่อสู้ทางการเมืองลักษณะนี้สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือนำมาซึ่งความหวาดกลัวของพี่น้องประชาชนในจังหวัดชายแดนภาคใต้เพราะฉะนั้นรัฐบาลควรจะหยุดยั้งเรื่องนี้อย่างไรหรือข้อเสนอแนะในการที่จะแก้ปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้ควรจะสร้างสันติภาพให้เกิดขึ้นได้อย่างไรนะครับท่านผู้ชมสามารถที่จะโทรศัพท์เข้ามาได้ที่02นะครับ275 4225นะครับ02 275 4225 SMS ที่ 4221001 นะครับท่านอิหม่ามะในอัลกุรอานมีการบัญญัติหรือกำหนดไว้อย่างไรครับว่าในวันศุกร์เนี่ย จะต้องหยุดงานทั้งหมดเพื่อที่จะไปประกอบพิธีทางศาสนาหรือว่า หยุดได้หรือไม่ได้อย่างไรครับ
ก็ขอเรียน ให้ทราบจากบทบัญญัติจากอัลกุรอานในเรื่องนี้นะฮะ
ครับ
ซึ่งผมก็ถือมาพอดี
ครับ
ก็อยากจะอ่านเป็นภาษาอาหรับเพื่อให้เห็นว่าเป็นเรื่องที่
เชิญนะ
สามารถจะเชื่อถือได้เลยไม่ใช่เป็นความเห็นของผม
ครับเชิญ ครับผม
นะฮะ อะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีมบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อิซายาอัยฮัลลซีนะอามานูอิซานูดิยะลิศศอลาติมิยะมิลจุมอะฮ์ฟัสเอาอิลาซิกริลลาฮ์วะซะรุลบัยซาลิกุมค็อยรุลละกุมอินกุนตุมตะละมูน ซึ่งเป็นบทบัญญัติที่เราสามารถที่จะนำเอามาใช้เป็น ข้อปฏิบัติสำหรับในวันศุกร์
ครับ
และก็ที่เราอยู่ทำกันอยู่นี้ก็คือจากอัลกุรอานบทนี้แหละ
ครับ
ซึ่งผมขออธิบายให้ฟังเป็นคำแปลนะจากอัลกุรอานที่ว่าเมื่อกี้นี้ก็
ครับ ครับคำแปลคือแปลอย่างไรครับ ครับ
บรรดาผู้ที่มีศรัทธาทั้งหลาย
ครับ
ในเมื่อได้มีเสียงเรียกร้องไปสู่การละหมาดในวันศุกร์แล้ว ก็จึงรีบเข้าไปสู่การรำลึกถึงอัลลอฮ์ก็คือเข้าไปทำละหมาดนั่นเอง
ครับ
แล้วจงเว้นในเรื่องของการขายการซื้อกันเพียงชั่วคราวนะ
ชั่วคราว
ฮะ
ครับ
ซาลิกุมค่อยรุลละกุมอินกุนตุมตะละมูนนั่นเป็นสิ่งที่ดีสำหรับพวกเจ้าทั้งหลายหากพวกเจ้าทราบ
ครับ
ก็แสดงให้เห็นว่าพี่น้องมุสลิมเราเวลาถึงละหมาดวันศุกร์เนี่ย เวลาที่เราจำเป็นจะต้องหยุดอย่างแน่ๆก็คือในช่วงที่เราจะต้องปฏิบัติพิธีละหมาด
ครับ
ซึ่ง เราจะต้องทำอยู่แล้วนะโดยปกติเนี่ยมุสลิมเราเนี่ยจะต้องละหมาดวันละ 5เวลา
ครับ ใช่ครับ
นะฮะแต่
ทีนี้วันอื่นกับวันศุกร์
ฮะ
มันมีนัยยะความสำคัญที่เหมือนกันหรือต่างกันไหมครับการละหมาดวันอื่นๆกับวันศุกร์
โอ้ ครับ คือความแตกต่างกันในเรื่องของละหมาดแต่ละวัน
ต่างกันยังไง
ต่างกันตรงที่ว่าอย่างละหมาดวันศุกร์เนี่ยต่างกันตรงที่ว่าละหมาดวันศุกร์ในตอนบ่ายนี่นะเราก็ละหมาดเพียงแค่2 รักอาต2 รักอาตก็แปลว่า เป็นคำที่เราเรียกเป็นที่รู้จักกันว่าครบท่าหนึ่งก็หนึ่งรักอาตก็เป็นว่าเป็นสองท่าอะไรกัน
อ๋อ อ๋อสองท่าสองบทอะไรอย่างงี้ป่ะ
ก็ยังไม่มี สองบทอะไรทำนองนี้นะ
สองบท สองตอนครับ
ทีนี้ว่า ถ้าเราจะวิเคราะห์ดูจากอัลกุรอานบทที่ผมได้อ่านให้ฟังเมื่อกี้นี้ก็แปลว่า ตั้งแต่เสียงเรียกไปสู่การละหมาดที่เราเรียกกันว่าอาซาน
อืมอาซานครับ
นะฮะ แล้วก็ไป พอเริ่มเสียงเรียกก็แปลว่าจำเป็นจะต้องรีบออกไปแล้ว
อืม
เพราะฉะนั้นในเรื่องของการหยุด อาชีพเนี่ยหยุดการทำกินทั้งหลายทำงานทั้งหลายเนี่ยก็คือเริ่มตั้งแต่เสียงอาซานที่เรียกร้องไปสู่การละหมาด
ทำงานเลยทั้งวัน ฮะ
ไม่ใช่ทั้งวัน
อ๋อเมื่อถ้าอย่างนั้น
นะฮะ
เราจะทำละหมาดในวันศุกร์เนี่ยนานแค่ไหนฮะไม่ใช่ทั้งวันใช่ไหมฮะ สองบทสองตอนแล้วก็กลับได้หรือยังไง
คืออย่างนี้ ในละหมาดวันศุกร์เนี่ยที่ผมว่ามันแตกต่างกับละหมาดวันอื่นเนี่ยคือวันละหมาดวันอื่นเวลาอื่นเนี่ยเขาจะละหมาดเฉยๆ
วันอื่น ครับ
นะครบ
อ๋อ
แต่ว่าสำหรับในวันศุกร์ก่อนที่เขาจะละหมาดนั้นเขาจะต้องมีบทเทศนา คือเป็นการ
อ๋อ
บรรยายความต่างๆเพื่อ
ครับ
ที่จะให้ผู้ที่ร่วมละหมาดนั้นได้มีความเข้าใจในเรื่องต่างๆซึ่งผู้ที่นำในการละหมาดเนี่ย
อืม
ก่อนที่เขาจะถึงวาระของการละหมาดเขาจะต้องมาเริ่มต้นด้วยกับการบรรยายก่อน
อืม
แล้วก็ส่วนเรื่องที่จะบรรยายนั้นก็แล้วแต่สถานการณ์ของสังคม
ใช่ครับ อ๋อครับ
เป็นบทที่ว่าต้องการที่
ครับ
จะมาสร้างความเข้าใจในปัญหาต่างๆมีการแก้ไขปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นเนี่ยสามารถที่จะ
อ่า ครับ
เอามาพูดในตอนนั้นได้นะฮะ
ครับ แต่ว่าวันธรรมดาไม่มีการบรรยาย
อ๋อไม่มีฮะไม่มีมีเฉพาะวันศุกร์อย่างเดียว
อ๋อครับ ถ้าจะเปรียบเทียบในส่วนของคนไทยพุทธก็เท่ากับว่าวันธรรมดาเราก็อาจจะไปแค่สวดมนต์เองใช่ไหมแต่พอ
ครับครับครับ
วันพิเศษ
อ่า
ถ้าสมมติเป็นวันศุกร์เนี่ยก็จะมีพระมาเทศน์ให้ฟังด้วยอ๋อ
ใช่ใช่ อันนั้นทำนองนั้นนะ
นี่คือลักษณะความแตกต่างนะครับ
ครับ ทีนี้ว่าลักษณะของ การที่กำหนดให้มีการ หยุดเนี่
วัน
ยก็เฉพาะในช่วงสั้นๆประมาณชั่วโมงหนึ่งผมก็เสร็จแล้ว
ครับ ไม่ได้หยุดทั้งวัน
ไม่ได้หยุดทั้งวันเป็นแต่เพียงว่าถ้าเราจะหยุดทั้งวันเราก็ไม่ได้ห้ามแต่ประการใดๆแต่บทบัญญัติของศาสนานั้นก็ให้หยุดแต่เฉพาะในช่วงที่เกี่ยวข้องกับการปฏิบัติพิธีนี้เท่านั้นคือการเทศนานะหรือการเทศนาที่เขาว่าโดยทั่วไปคุณจะเข้าใจแล้วก็การละหมาดแล้วก็อ่านดุอาอีกนิดหน่อยคือการขอพรต่างๆนานา
อ่าครับ อืม ครับ ครับ อ่าฮะ อ่า ใน ครับ อ๋อ ใช่ครับใช่ครับ
แล้วก็โดยพิธีการที่เราเคยปฏิบัติกันเป็นสังคมของเราโดยทั่วๆไปเนี่ยในเมื่อเขามาอยู่รวมกันเนี่ยเขาก็เสร็จละหมาดแล้วเขาก็จะมีการจับไม้จับมือกัน
อ่าครับ
นะเป็นเรื่องที่ว่าเรามาพบปะกันแล้วก็มีความรักซึ่งกันและกันแสดงออก
ครับ คือการไปละหมาดในวันศุกร์เนี่ยอาจจะอยู่นานกว่าวันปกติ
นานกว่า
วันทั่วไปปกติ
และมีการสังสรรค์
มีการสังสรรค์กันด้วยนะฮะ
อย่างการสังสรรค์กันด้วยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่พี่น้องมุสลิมเราปฏิบัติ ในเชิงการส่งเสริมร่วมกันเนี่ยคือเขามักจะมาวันศุกร์แต่ตอนเช้าๆนะ
ครับ อืม
แต่ว่าเขาจะมาพัฒนา
อืม
มัสยิดของเขาเขาจะมาเช็ดมัสยิดมาล้างมัสยิด
ครับ อืม ครับ
แล้วถ้าหากว่ามัสยิดในปกติแล้วก็จะมีสุสานอยู่ใกล้ๆเขาก็จะไปพัฒนาสุสานด้วยนะครับ
ครับ ครับ ทีนี้ถ้าอย่างนั้นท่านอิหม่ามฮะเมื่อส่วนหนึ่ง มันก็เป็นความต้องการของ
ครับผม
คนมุสลิมในพื้นที่ในประเทศไทยด้วยเหมือนกัน
ครับผม
ที่ต้องการจะหยุดในวันศุกร์นะครับแล้วก็เราก็เคยมีประวัติมาแล้วนะฮะเราเคยหยุดกันมาแล้วถ้าจำไม่ผิดสมัยจอมพลป.พิบูลสงครามนะครับที่จะให้พี่น้องมุสลิมนั้นหยุดทำศาสนกิจในวันศุกร์เมื่อเป็นความต้องการส่วนหนึ่งของประชาชนใน3จังหวัดด้วยหรือคนมุสลิมด้วยเนี่ยขณะเดียวกันประเด็นนี้ถูกนำมาต่อสู้ทางการเมืองด้วยจนเกิดเป็นความหวาดกลัวของพี่น้องประชาชน
ครับ ใช่เลยใช่ ครับผม ครับ
รัฐบาลจะต้องแก้อย่างไรฮะ
ผมมีความเห็น นี่เป็นความเห็นของผมและความเห็นของพี่น้องมุสลิมโดยทั่วไป
ครับ ครับ
ก็คืออยากจะให้รัฐบาลได้ ให้โอกาสแก่มุสลิม ในการที่จะ หยุดในวันศุกร์ เพราะว่าการหยุดในวันศุกร์ของฝ่ายรัฐบาลเนี่ยเคยทำมาตั้งแต่สมัยก่อนอย่างที่ท่านว่าเมื่อกี้นี่แหละแล้วก็ได้หยุดไปนี่โดยเหตุผลอะไรก็ตามเราก็คงไม่ต้องไปรื้อฟื้นตรงนั้น
ครับ ครับ
แต่ว่าแม้กระทั่งผมเองเนี่ยอยู่กรุงเทพเนี่ยนะฮะแต่ว่าบรรพบุรุษผมเป็นคนปัตตานี
ครับ
แล้วก็การที่เราอพยพกันมาเนี่ยทุกคนก็ทราบดีว่าโดยเหตุผลอะไรแต่เวลานี้เรามาอยู่กันในฐานะที่ว่าเราเป็นผู้ที่เป็นคนถือสัญชาติไทยเป็นคนไทย
ครับ ครับ
คนไทยโดยสัญชาติเราเป็นมุสลิมโดยศาสนาแล้วก็เราก็ เป็นมลายูโดยเชื้อชาติ ในชีวิตของเราเนี่ยมี3องค์กรที่ว่าเนี่ยนะคือ
ครับ ครับ
เชื้อชาติเราก็เป็นคนมลายูเนี่ยเชื้อชาติมลายูศาสนาก็คือศาสนาอิสลาม
ใช่ครับ อ่า อิสลามใช่
แล้วก็เรามาอยู่ในสัญชาติไทยทั้ง3ประการนี้อยู่ในชีวิตของเราเราก็รักเท่าๆกันนั่นแหละแล้วก็จะต้องมีการรักษาทั้ง3อย่างให้คงคู่แล้วสามารถที่
ครับ ครับ อืม
เราจะสัมพันธ์ในระหว่างกันและกันแล้วก็ในคนไทยเราทุกคนไม่ว่าจะนับถือศาสนาอะไรเชื้อชาติต่างๆนี่นะครับผมว่าเยอะเหลือเกินแม้กระทั่งเราไปอ่านในประวัติศาสตร์ของสมัยกรุงศรีอยุธยาเขาก็บอกกันว่าในสมัยกรุงศรีอยุธยาเนี่ย
ครับ ครับ
คนไทยเราที่สามารถที่จะไปเอาชนะได้จากข้าศึกที่เข้ามารุกรานเนี่ยรวมแล้วคนไทยเราเนี่ยอยู่ตั้งแต่สมัยนั้นเนี่ยนะครับประมาณ10กว่าเชื้อชาติ
ครับ ครับ
ซึ่งแสดงเห็นว่าศาสนาต่างๆที่อยู่ตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยานะไม่ใช่เพียงแค่
ครับ
2-3 ศาสนานี้แต่ว่าต้องมีหลายศาสนาเพราะว่า
ซึ่งก็คือคนไทยเหมือนกัน
มาจากคนไทยเหมือนกันนะมีความรู้สึกแล้วก็ช่วยกันแก้ไขปัญหา
ใช่ใช่ครับ ทีนี้ถ้าอย่างนั้นเนี่ย สิ่งที่อยากให้ท่านอิหม่ามได้ฟันธงลงไปว่าก็คือว่าจะต้องให้หยุดในวันศุกร์ไหมฮะ
ครับผม หยุด ครับฟันธงเลยผมฟันธงมานานแล้ว
ครับ แต่หยุดไม่ใช่ว่าจะหยุดทั้งวันหรือจะให้หยุดทั้งวันฮะหรือยังไง
คือถ้า
เพราะแต่เราตามหลักของอัลกุรอานนี่ก็หยุ
อยู่แค่นั้นแหละ
ดแค่นั้นแล้วก็อยู่ใน
นะฮะ ครับครับ
จะอยู่มัสยิดนานแค่ไหนก็แล้วแต่ใช่ไหมก็กลับมาทำงานได้เหมือนเดิมแต่ในความต้องการจริงๆคือหยุด
ครับ ครับครับครับ แต่ถ้าเป็นความต้องการของผมเนี่ยนะไม่ได้พูดเข้าข้าง
ครับ
ไหนนะไม่ใช่
ครับ
จะเป็นข้างไหนก็ตามแต่ผมคิดว่าในเรื่องของศาสนาเนี่ย รัฐธรรมนูญของไทยเราเนี่ยได้ถือว่าเป็นเรื่องของเสรีภาพ
ครับ
เมื่อเป็นเสรีภาพก็น่าจะเป็นเสรีภาพที่ครบบริบูรณ์ไม่ใช่เสรีภาพกึ่งๆร้อน
อ่าครับ
ไม่ใช่ต้องเป็นเสรีภาพประเภทที่ว่าต้องครบบริบูรณ์
ครับ
เพราะนั้นผมจึงขอให้เห็นว่าในเมื่อเราทำอย่างนี้วันศุกร์ก็ควรจะเป็นวันที่เราจะต้องมา
ก็คือฟันธงไปเลย
อยู่ทางการก็ทั้งวันไปเลยเลยครับ
ทั้งวันไปเลย
เป็นการให้โอกาสแก่เขานะครับ
ท่านอิหม่ามลองวิเคราะห์ดูสิครับถ้ารัฐบาลจะประกาศให้วันศุกร์เป็นวันหยุดเพื่อปฏิบัติศาสนกิจของพี่น้อง
ครับผม ครับครับ
ชาวมาลายูมุสลิมจะใช้อย่างนี้ใช่ไหมฮะ
ครับผมครับ
จะเป็นผลดี อย่างไรและถ้าจะมองในผลกระทบจะมีไหมฮะวิเคราะห์สองด้านจะเป็นอย่างไร
ครับ ผมว่าไม่มีผลกระทบมีแต่ผลดีแล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งพี่น้องชาวภาคใต้ของเราอยู่ใกล้ชิดกับมาเลเซีย
ไม่มีผลกระทบครับ มาเลซึ่งก็หยุดไหมฮะ
เขาก็หยุดวันศุกร์เขาก็หยุดวันศุกร์เราก็หยุดวันศุกร์ก็ไม่เห็นจะแปลกอะไรการเราก็สามารถที่จะทำอย่างนั้นได้
เขาก็หยุดมาวันศุกร์อยู่แล้ว
นะ
มีแต่ผลดี
นี่ไม่แต่ผลดีแล้วก็คนที่อยู่กับศาสนาด้วยความบริสุทธิ์ใจ
ครับ
แล้วก็ด้วยความจริงใจและด้วยความรู้สึกว่าตัวเองได้รับเกียรติยศและชื่อเสียงจากรัฐเนี่ยเขาจะมีความซื่อสัตย์ต่อประเทศชาติ
อืม ครับ อืม
แล้วสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ผมคิดว่า เป็นประโยชน์สูงสุดเลยที่ประเทศของเราจะพึงได้รับ
ครับ
นะฮะครับ
เราเคยพูดกันเหมือนกันในช่วงของความขัดแย้งที่เกิดขึ้น <laughs> เราบอกว่า รัฐบาลไทยทำอย่างไรก็ยังไม่ได้ใจ
ครับผม
ยังไม่สามารถนั่งอยู่ในหัวใจของพี่น้องไทยมาลายูหรือว่าไทยมุสลิมในภาคใต้ได้ถ้าทำอย่างนี้จะได้ใจ
ใช่เลย ครับ ได้ใจแน่นอน
ครับ
คือได้ใจตั้งแต่คนกรุงเทพเรื่อยลงไปจนกระทั่งถึงภาคใต้นั่นแหละ
อ่า
เพราะเขา ปัญหาประเด็นต่างๆที่เกิดขึ้นเนี่ยขึ้นปัญหาตรงนี้เองไม่ใช่ปัญหาเรื่องแบ่งแยกแบ่งเยือกนะเราไม่ได้สนใจตรงนั้นหรอก
ครับ อืม
เพราะในหลักการของศาสนาอิสลามนะอัลกุรอานเนี่ยก็บอกว่าแผ่นดินนั้นเป็นของพระเจ้าแต่มนุษย์เราทุกคนเนี่ยเป็นผู้ที่จะช่วยกันดูแลแผ่นดิน
ครับ อืม
มนุษย์เราทุกคนเนี่ยอยู่ในแผ่นดินไม่ใช่ในฐานะเจ้าของแผ่นดินเพราะนั้นเราไม่จำเป็นที่จะต้องไปแย่งว่าเราจะต้องอยู่ประเทศนั้นประเทศนี้อะไรเนี่ยนะครับอยู่ที่ไหนก็ได้เป็นตรงนั้นธรรมดาฮะ
ครับ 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 แต่ถ้ามองในมุมของ เป็นมุมของความมั่นคงก็ได้นะฮะอาจารย์
ครับผมเอามาเลย
บอกว่าถ้าเกิดยอมแล้วก็ประกาศให้เป็นวันหยุดในวันศุกร์
ครับ ครับ
ก็จะทำให้อุดมการณ์ของการแบ่งแยกดินแดนชัดเจนขึ้น
ไม่ นะครับ
จะไปในทิศทางนั้นได้ไหมครับ
ผมว่าไม่เป็นไปอย่างนั้นเพราะว่าปัญหาที่เกิดขึ้นที่ถูกมองว่าเป็นเรื่องของการแบ่งแยกดินแดนเนี่ยเพราะเป็นเกิดขึ้นมาจากปัญหาที่คิดไม่ถูกต้องคิดยังไม่มีกระบวนการที่ชัดเจนของทางฝ่ายความมั่นคงนี่แหละไปมองอะไรที่เกินเลยไปจากความเป็นจริงของชีวิตจิตใจของเขาเพราะว่าทุกคนเนี่ยก็มีความรักในแผ่นดินมีทุกคนเนี่ยมีความเชื่อมั่นแล้วก็ทุกคนในเมื่ออยู่ในแผ่นดินที่มีกฎหมายเรียบร้อยแล้วทุกคนก็จำเป็นที่จะต้องปฏิบัติตามกฎหมายซึ่งนี่คือหลักการของศาสนาอิสลาม
ครับ อืม ครับ
เป็นแต่เพียงว่าในเมื่อมีหลักการทางกฎหมายเนี่ยก็จะต้องเป็นกฎหมายที่มีความเป็นธรรม
อืม
เป็นกฎหมายที่มีความยุติธรรมและในเมื่อมีความยุติธรรมเกิดขึ้นมาเนี่ยปัญหาต่างๆไม่มีหรอกครับแต่นี่เพราะเหตุตรงนี้เองเนี่ยที่
ครับ ครับ
ว่าไปดูถูกศาสนามาให้ความสำคัญต่อศาสนาก็รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยถูกดูถูก
อืม ครับ
แล้วตัวเองเนี่ยรู้สึกว่าเป็นฝ่ายที่ไม่ได้มีโอกาสที่จะให้เกียรติกับตัวเองเลย
อืมครับ ครับถ้างั้นวิธีการแก้ปัญหาของฝ่ายรัฐนะฮะโดยการส่งกำลังทหาร
ครับผม
เข้าไป ดูแลความปลอดภัยในตลาดในย่านธุรกิจต่างๆอันนี้จะยิ่งเป็นผลลบมากกว่ายิ่งจะเป็นผลดีไหมฮะอย่างน้อยมุมหนึ่งก็อาจจะบอกว่าเพื่อสร้างความมั่นใจให้กับคนที่ทำการค้าขายในวันศุกร์จะได้
ครับผม ครับ
มั่นใจว่าปลอดภัย
ครับ
หรือสุดท้ายแล้ว ทำให้ประชาชนยิ่งกลัวมากขึ้นเพราะคนกลัวทหารคนกลัวตำรวจหรือสุดท้ายแล้วก็จะทำให้ฝ่ายขบวนการเอง มีแต่ชัยชนะในการต่อสู้
ใช่ใช่ถูกต้องเลย
อาจารย์วิเคราะห์อย่างไรถ้าอย่างนั้นเพราะว่าถ้าวิธีแก้โดยการให้ทหารตำรวจไปดูแลความปลอดภัยอยู่ตลอดเวลาเนี่ยมัน จะยาวนานแค่ไหนมันจะเป็นการแก้ปัญหาที่ได้ผลแค่ไหนฮะ
ผมมีความเห็นว่าคือจะอยู่หรือไม่อยู่เนี่ยผมไม่มีความเห็น
ครับ
ไม่แสดงความเห็นแหละ
ครับ
แต่ว่าถ้าอยู่ก็อยู่ แบบให้เกียรติยศแก่เขา
อืม
จะเป็นตำรวจก็ไม่ใช่ไปเป็นตำรวจประเภทที่ ไปใส่ร้ายเป็นตำรวจที่ไปคิดระแวงว่าเขาจะแยกดินแดนหรืออะไรทำนองนี้
อืม ครับ ครับ
นะเป็นทหารก็เช่นเดียวกันในเมื่อไปแล้วเนี่ยก็อย่าไประแวงตรงนั้นแต่ต้องมีความเข้าใจซึ่งกันและกันว่าจะสร้างความเข้าใจที่ดีต่อกันและกันด้วยเกียรติยศและชื่อเสียงอย่างไร
ครับ อืม ครับ
ก็เอาความจริงใจต่างๆเหล่านี้แหละเข้าไปเผชิญกับปัญหาทั้งหมดไม่ว่าปัญหาเหล่านี้กลุ่มต่างๆที่มาเนี่ยอาจจะเป็นกลุ่มที่มาจากความคับแค้นมาจากความรู้สึกไม่สบายใจและมาจากความรู้สึกที่ว่าตัวเองถูก
ครับ
ทำลายเกียรติยศชื่อเสียงอะไรเนี่ยก็ระบายออกมาอย่างนี้บ้างแล้วก็ในเมื่อหลังจากที่ทางรัฐได้เข้าไปมีส่วนในการแก้ไขและจนกระทั่งเกียรติยศนี้กลับมาสู่เขาสามารถปฏิบัติศาสนารักษาศาสนาต่างๆนานา
ครับ
ข้อปฏิบัติในทางศาสนาต่างๆเขาสามารถจะปฏิบัติได้อย่างเต็มที่แล้วก็รู้จักที่จะให้เกียรติต่อวันสำคัญทางศาสนาเนี่ยเวลานี้ก็เริ่มให้เกียรติกันบ้างแล้วนะโดยสบต.บ้างอะไรต่างๆที่มาสู่แล้วก็
ครับ อืม ครับครับ อืม ใช่ครับ
โดยข้าราชการต่างๆที่อยู่ในกลุ่มมุสลิมด้วยกันเนี่ยเขาก็เข้าใจด้วยดีแล้วก็พยายามที่จะให้สิ่งนี้ขึ้นมาแล้วก็ดีขึ้นมากครับ
อืม ครับ อืมครับ ที่ ถ้ามองว่าวิธีการนี้เป็นวิธีการของขบวนการแบ่งแยกดินแดนนะครับเพื่อที่จะ
ครับ
ต่อสู้กับทางเจ้าที่รัฐอย่างไรก็แล้วแต่แล้วก็เป็นประเด็นคือถ้ามองว่าช่วงที่มีการขู่ออกนี้ออกมานั้นเป็นช่วงหลายๆเรื่องนะครับตั้งแต่เรื่องของการที่จะมีกระแสข่าวว่าจะมีสมาชิกขบวนการแบ่งแยกดินแดนจะเข้ามอบตัวหรือจะเข้ารายงานตัวต่อเจ้าที่รัฐ98
ครับครับ
คนทีนี้ก็เกิดการท้าทายโดยขบวนการเพราะว่ามีเจ้าที่รัฐบอกว่าเห็นไหมฮะตอนนี้ขบวนการเริ่มอ่อนแอแล้วมีการมามอบตัวแล้วซึ่งขบวนการเองก็บอกว่าไม่ได้เป็นอย่างนั้นก็เลยออกมาปฏิบัติการในลักษณะนี้นั่นหมายถึงว่าถ้ามองว่านี่คือวิธีในการต่อสู้ของขบวนการแบ่งแยกดินแดน วิธีการต่อสู้นี้จะส่งผลลบกับขบวนการเองไหมครับถ้าเป็นจริงก็คือออกมาข่มขู่ว่าห้ามทำธุรกิจ ถ้าทำแล้วมันจะผิดต่อหลักศาสนาอันนี้ซึ่งท่านอิหม่ามเองก็บอกว่าไม่ได้ผิดในหลักศาสนา
ไม่ผิดหรอกครับจากอัลกุรอาน
แต่ว่าถ้าเกิดเอาวิธีการแบบนี้มาแล้วก็บิดเบือนแบบนี้จะส่งผล ต่อผู้กระทำเองไหมฮะต่อขบวนการเองไหมฮะ
ผมว่าถ้าหากว่าเราเอากิจกรรม ที่มีความไม่เข้าใจตรงนี้เนี่ยนะฮะเอามาดำเนินการเนี่ยสิ่งที่จะได้ประโยชน์จริงๆเนี่ยผมว่าไม่ค่อยได้ประโยชน์เท่าไหร่แต่ว่าได้ความลังเล
ครับ
และความสับสนในทางชีวิตจิตใจ
ครับ
เพราะนั้นให้รัฐประกาศออกไปตรงๆเลยบอกว่าเมื่อเป็นกลุ่มมุสลิมอยู่ตรงนี้ก็ปฏิบัติตนไปตามมุสลิมอย่างเต็มที่และหยุดกันก็เอาวันศุกร์เนี่ยวันที่มีเกียรติที่สุดของเขา
อืม อืม ครับ อ่า ส่วนจะเป็นประเด็นไปสู่ว่าก็เข้าทางพูดง่ายๆเข้าทางขบวนการ
ฮะ ทั้งกระบวนการหรือเปล่า
ถ้าอย่างนี้กลับเป็นมองว่า
ครับ
เข้าทางกระบวนการไหมครับเพราะว่าขบวนการแบ่งแยกดินแดนต้องการให้หยุดทีนี้รัฐบาลก็ประกาศหยุดเลยอย่างเงี้ย
ครับ ครับ ใช่
มันจะเป็นเข้าทางหรือจะเป็นการ
แน่นอนถ้าเป็นอย่างนั้น
ได้ใจประชาชน อย่างไหนจะได้รับการตอบรับมากกว่ากัน
แล้วผมก็ยังไม่ทราบว่าเป็นขบวนการจริงหรือเปล่าด้วยซ้ำ <laughs> ตัวผมเองเนี่ยนะ
ครับ
ผมก็ยังไม่ คือจะว่ายังไม่เชื่อก็คือเพียงว่ามีความสงสัยเท่านั้นหรือว่าเอ๊ะจะใช่ของจริงหรือเปล่าหรือว่าจะเป็นกระบวนการที่ถูกกำหนดขึ้นมาแต่เพียงกระบวนการที่อยู่ในความฝันและต้องการให้เกิดความรู้สึกเท่านั้นเองฮะ
ครับ อ่า ครับ ครับ อ่า ครับ เพราะว่าทางหน่วยงานความมั่นคงก็วิเคราะห์อย่างนี้วิเคราะห์ก็บอกว่าก็เป็นขบวนการทำแล้วก็พยายามสร้างเรื่องให้ประชาชนในพื้นที่คิดว่าเจ้าหน้าที่ทำอันนี้ก็เป็นการเล่นทฤษฎีตอบโต้กันไปอย่างนี้ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าอะไรคืออะไร
พี่ก็ ครับ ใช่ใช่ ถูกต้องเลย นะ เพราะฉะนั้นวิธีแก้ไขที่ดีที่สุดของทางการเนี่ยนะของทางฝ่ายความมั่นคงเนี่ยนะครับ
ครับ อ่าฮะ
ต้องคุยกัน
อืม
นะฮะ
ครับ
ต้องคุยกันแล้วก็พูดด้วยความสุจริตใจซึ่งกันและกันบริสุทธิ์ใจซึ่งกันและกัน
ครับ
แล้วก็ในเมื่อเราเข้าไปปฏิบัติงานในฐานะตำรวจในฐานะความมั่นคงทหารเนี่ยที่เข้าไปคือผมก็รู้จักเยอะทั้งตำรวจและทหารนั่นแหละ
ครับ ครับ
เราก็เข้าไปแสดงความจริงใจของเราว่าต้องการที่จะให้เกิดการแก้ไขปัญหาต่างๆนานาที่เกิดขึ้น
ครับ
นะแล้วก็บางทีบางครั้งบางคราวเนี่ย ปัญหาที่เกิดขึ้นมาบางทีปัญหาเรายังไม่ทราบเลยว่าเป็นปัญหาจริงหรือเปล่า
อืม
แล้วบางครั้งบางคราวพอเกิดขึ้นมา พอเกิดปัญหาขึ้นมาอีกอย่างหนึ่งบางทีบอกว่ากลุ่มนั้นกลุ่มนี้แต่กลุ่มไหนเราก็ไม่รู้จะบอกเหมือนกันว่ากลุ่มไหนเหมือนกันชื่อก็ไม่มี
ครับ ครับ ครับ
แล้วก็ที่มาหรือประวัติศาสตร์อะไรต่างๆนานาเพราะนั้นถ้าหากว่าต้องการที่จะให้มันชัดเจนขึ้นมาเนี่ยผมว่ากลุ่มไหนก็ให้ชัดเจนออกมาแล้วก็คุยกับเขาโดยดี
ครับ ครับ
ผมมั่นใจว่าทุกคนมีความสะอาดใจในเรื่องที่เราจะตัดตรงนี้ครับผม
ครับ ท่านอิหม่ามคิดว่าสุดท้ายแล้วสันติภาพในการแก้ปัญหาภาคใต้เราจะเห็นสันติภาพ ได้เมื่อไหร่อย่างไรแล้วคิดว่าการแก้ปัญหาของรัฐบาลจะทำให้เราเห็นสันติภาพในภาคใต้ไหมครับ
แน่นอน
ครับ
มั่นใจ
อืม
ว่าถ้าหากว่าทางรัฐบาลเราได้ปฏิบัติอย่างนั้น
ครับ
นะมีความจริงใจบริสุทธิ์ใจแล้วก็มีความเป็นมิตรต่อกันและกันเพราะคนไทยเราเป็นมิตรที่ดีซึ่งกันและกัน
อืม
และศาสนาอิสลามก็สอนว่าคนนับถือศาสนาต่างกันเนี่ยเราสามารถจะอยู่ร่วมกันในฐานะที่เป็นเพื่อนกันได้แล้วก็มีความยินดีต่อกันและกันผมว่ามีโอกาสที่จะแก้ไขปัญหานี้ได้ถ้าเราเข้าไปนั้น
ครับ ครับ ครับถึงตอนนี้ การแก้ปัญหาของรัฐบาลก็ต่อเนื่องมาหลายยุคหลายรัฐบาลมาถึงรัฐบาลนี้คิดว่า
ครับผม
มีความเข้าใจมากขึ้นไหมครับ
ครับ
มีความลึกซึ้งมีการพัฒนาได้อย่างตรงจุดตรงเป้าแค่ไหน
ก็ โอเค ใช่ ก็มีกรณีที่เป็นอย่างนี้มีกิจกรรมต่างๆเป็นต้นว่าเวลาเขา มีการสร้างความสัมพันธ์ระหว่างกันและกันเนี่ยอาจจะเอากลุ่มของพี่น้องมุสลิมเรา
ครับ
มาคุยกันแล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งกลุ่มมุสลิมต่างๆที่เขามี ความสงสัยอะไรทำนองนี้เขาก็พามากรุงเทพนะที่มัสยิดผมเนี่ยเขามาพามาบ่อยนะแล้วผมก็เรียนชี้แจงให้เขาได้ผู้ที่มาเนี่ยได้รับทราบว่าเราต้องมีความเป็นอยู่ร่วมกันด้วยความบริสุทธิ์ใจต่อกันและกันและอิสลามเราเนี่ยเราไม่ได้ถือสาในเรื่องที่เราจะอยู่ร่วมกันในระหว่างคนนับถือศาสนาต่างกันแต่ประการใดครับผม
ครับ ก็มาพูดคุย ครับ ครับ อืม ครับ ครับครับคำถามเข้ามาแล้วนะครับก็คงมีหลายคำถามต้องการที่จะคือปัญหาในเรื่องที่เกิดขึ้นนะครับมีหลายสาเหตุนะครับส่วนหนึ่งก็มาจากความต้องการที่จะแก้ปัญหาของตัวเองที่ไม่ได้รับความเป็นธรรมก็คือเรื่องอย่างที่ท่านอาจารย์ท่านโตอิหม่ามได้พูดไปแล้วนะครับ
ครับผม ต้องฮะ
ก็เลยต้องออกมาวิธีการนี้เรื่องของความน้อยใจก็เป็นส่วนหนึ่งเหมือนกัน
อ๋อฮะ ถูกต้อง
ดังนั้นก็ต้องการที่จะเรียกร้องความเป็นธรรม
ถูก ครับผม ถูกต้องเลยฮะ
เรียกร้องความเป็นยุติธรรมความยุติธรรมให้เกิดขึ้นนะครับ อันนี้อาจจะเป็นคำถามที่ มีความเข้าใจอาจจะคลาดเคลื่อนอยู่หรือเปล่าแต่ว่าท่านโตอิหม่ามอาจจะอธิบายได้คือ
อ๋อครับผม ครับผม
มีคนสงสัยในหลักคำสอนของศาสนาอิสลามเหมือนกันกับการเสียสละตัวเองการฆ่าตัวเองเพื่อ รักษาศาสนาหรือว่าเพื่อทำร้ายคนอื่นเพื่อเป้าหมายในการรักษาศาสนาเนี่ยมันเป็นหลักของศาสนาหรือเปล่า
ผมอยากจะเรียนกว้างๆว่าเรื่องของการเสียสละชีวิตของตัวเองเนี่ยมีกันทุกชาติ อย่างประเทศไทยเราก็ทหารใช่ไหม
ครับ
คนที่เสียสละไปเพื่อที่จะเสียชีวิตเพื่อรักษา ประเทศ
ครับ
เพื่อรักษาสิ่งต่างๆที่เป็นของประเทศนี่นะครับ นะเราถือว่าเป็นการเสียสละที่มีความดีความชอบก็เป็นปกติแบบเดียวกันกับทั่วไปแล้วกับทุกประเทศละญิฮาดเขาเรียกญิฮาด
ครับ ชีฮาดอะไรนะ ชีฮาดเนี่ยนะ
ญิฮาดนี่มีสองอย่างนะญิฮาดุลอัศกอรกับญิฮาดุลอักบัร
ครับ ต่างกันยังไงครับ
ญิฮาดุลอัศกอรแปลว่าเราต่อสู้กับตัวเราเอง
อืม
แล้วก็ญิฮาดุลอักบัรก็ได้แปลการที่เราไปต่อสู้กับศัตรูของเราที่เข้ามาทำลายเราที่เข้ามาทำลายตัวเราศาสนาของเรา
ศาสนาด้วย อ๋อ
เพราะฉะนั้นกรณีอย่างนี้ถ้าหากว่ามีใครเข้ามาทำลายคิดทำลายศาสนาเราก็สามารถจะต่อสู้ได้แล้วก็นี้ก็เป็นมันเป็นกิจกรรมแล้วก็เป็นคำสอนทั่วๆไปที่เขามีกันอยู่แล้วทุกศาสนานั่นแหละครับ
อืม ครับ ในกุรอานมีกำหนดไหมฮะชีอะห์อ๋อ
อ๋อมีฮะแต่ว่ามีรายละเอียดมีในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับเงื่อนไข
มีรายละเอียดมาก ถ้าพูดถึงเรื่องของปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้ความขัดแย้งต่างๆเกิดขึ้นเนี่ย เป็นเรื่องของการพยายามที่จะทำลายศาสนาไหมครับหรือเป็นเรื่องของความคิดในการบริหารปกครองหรือยังไงท่านโตอิหม่ามมองยังไง
ผมมองว่าเป็นเรื่องความไม่เข้าใจและเป็นเรื่องความเข้าใจผิดซึ่งกันและกันเป็นเรื่อง
ครับ
ผมอาจจะมองเป็นเรื่องเล็กไปนะแต่ว่าผมมองว่าถ้าเราแก้ไขตรงนี้ขึ้นมาแล้วก็อินชาอัลลอฮ์ก็คือว่าโดยพระนามของอัลเลาะห์ตะอาลาเนี่ยหากอัลเลาะห์ตะอาลาทรงประสงค์เนี่ยเราก็ที่จะแก้ไขปัญหาเหล่านี้ได้แต่เราต้องมีความจริงใจต่อกันและกัน
อ๋อ ครับครับ ครับ
นะแล้วก็จะต้องอย่าไปดูถูกดูแคลนในระหว่างกันและกัน
เวลาหมดแล้วแต่ว่ามีคำถามหนึ่งน่าสนใจ
<laughs> ครับ
ถ้าเกิดว่าไม่หยุดวันศุกร์หมายถึงว่าไม่หยุดวันศุกร์เนี่ยจะบาปไหมครับหมายถึงว่าไม่
อ๋อไม่หรอกคือวันศุกร์เนี่ยเราต้องละหมาดเราต้องหยุดทำการละหมาดและกุรอานที่ผมได้อ่านไปเมื่อสักครู่นี้ก็ให้หยุดเพื่อได้ช่วยกันดูแล
อ่า ครับ
ความสำคัญของวันศุกร์แล้วก็เราจะได้ปฏิบัติศาสนากันได้โดยความภาคภูมิใจของเรา
อืมครับ
แต่ก็ไม่มีปัญหาอะไรหรอกครับอย่างในสมัยก่อนนี่นะที่กรุงเทพเราก็หยุดวันศุกร์บ้านก็หยุดวันศุกร์ต่อมาเวลานี้อยู่วันอาทิตย์แต่ละหมาดก็คือยังละหมาดวันศุกร์นั่นแหละแต่เขาไม่ได้หยุดกันแล้วละหมาดวันศุกร์เพียงแต่ว่าเวลาคนที่เป็นข้าราชการที่จะต้องมาทำละหมาดในวันศุกร์เนี่ยเจ้าหน้าที่
ครับครับ อืม อืม ครับครับ
เจ้านายก็จะอนุญาตให้บอกว่าเอามาละหมาดกันแล้วก็กลับไปทำงานอย่างเดิมก็ได้อย่างนี้
อ่า ครับ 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 ท่านฮะอย่างเรื่องปัญหาภาคใต้เนี่ย
ฮะ
อยากจะอธิบายให้กับคนไทยในภาคอื่นเข้าใจข้อเรียกร้องความต้องการความรู้สึกหรือ ความเป็นธรรมอะไรต่างๆที่คนไทยมาลายูในพื้นที่ภาคใต้เรียกร้องเนี่ย
ครับผม ครับ
อย่างไรเพราะปัญหาแบบนี้เนี่ยดูเหมือนว่าคนในภาคอื่น ไม่เข้าใจพอไม่เข้าใจแล้วดูเหมือนว่าจะมองพี่น้องไทยมาลายูผิดไปในหลายๆรูปแบบจะพูดเรื่องนี้ให้กับคนในภาคอื่นเข้าใจ
ครับผม ครับผม ครับ
หัวอกของคนไทยมาลายูในภาคใต้อย่างไร
ผมว่าก็อย่างสถานีโทรทัศน์ของท่านเนี่ยนะครับ
ครับ
ก็ขยายออกไปเยอะๆเพื่อให้เขาได้เข้าใจแล้วก็หนังสือพิมพ์ต่างๆ
อืม
แล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งหลักสูตรของการศึกษาตั้งแต่ระดับอนุบาลเป็นต้นมาเลยเนี่ยควรจะกำหนดหลักสูตรที่สร้างความสัมพันธ์ในระหว่างกันและกันให้ชัดเจน
ครับ ครับ
และพยายามจะตอบคำถามให้ได้ว่ากรณีต่างๆที่เกิดขึ้นมานั้นความจริงแล้วมันไม่มีอะไรหรอกเป็นเรื่องความเข้าใจผิดเป็นเรื่องของการแสดงออกซึ่งกันและกันที่บางครั้งบางคราวก็อาจจะ มีการดูถูกดูแคลนกันบ้างก็เป็นเรื่องปกติของชีวิตมนุษย์เรานี่แหละ
ครับ ครับก็
ก็บอกกันไปอย่างนั้นศึกษากันมาในการศึกษาต้องเข้าใจฮะครับ
ศึก ษาแล้วก็ทำความเข้าใจให้ดีนะครับ โทษทีผมมีคำถามเยอะมากแต่ว่าอาจจะฝากท่านอิหม่าม
ครับผมครับผม
ไปนะครับก็ขอโทษทางท่านผู้ชมด้วยเหมือนกันไม่สามารถตอบได้หมดเพราะเวลามีจำกัดนะครับก็คงจะฝากไปดูเพราะบางคำถามน่าสนใจฮะ
ครับ ครับ ยินดีฮะยินดีครับ
นะครับแล้ววันนี้ขอบพระคุณท่านมากนะครับที่มาสร้างความเข้าใจในเรื่องนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับผม ครับผมสวัสดีสวัสดีครับ
เอาละครับนี่คือทั้งหมดของรายการฟันธงสำหรับคืนนี้นะครับขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามชมนะครับท่านอิหม่ามวินัยสมอุ่นผมจอมเพชรประดับและทีมงานลาไปก่อนครับสวัสดีครับ